เพื่อนๆจ้า Saosurin พา มาดูจุดชมวิวตรงสะพานจ้ะเพื่อนจ้าดู อุ้ยดู หนาวมากจ้ะนี่ หนาวจริงๆจ้ะ หนาวเย็นมากน้ำแข็งเยอะมากจ้ะแต่เป็ดก็เล่นน้ำอย่างมีความสุขจ้ะเพื่อนจ้าดู เนี่ย เป็ดเขาก็เล่นน้ำอย่างมีความสุขจ้ะเขาไม่หนาว <laughs> แต่เราหนาวใช่ไหมเพื่อนๆ เนอะแต่เราหนาวแต่เป็ดไม่หนาว เป็ดเล่นน้ำ <laughs> เนอะดู เป็ดเล่นน้ำอย่างมีความสุข แต่เราหนาว <laughs> หนาวจ้ะ เพื่อนจ้ะเนาะ นี่จ้ะวิว อันนี้วิวตรงสะพานสีขาวเนาะ ข้างล่างอ่างเก็บน้ำจากข้างบนนู้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ขั้นที่สองเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันดูตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อนจ้ะดู สวยงามมากจ้ะ ดูฝั่งนี้ของสะพาน นะเพื่อนๆจ้ะ ฝั่งนี้ของสะพาน ฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านไอชีตจ้ะหมู่บ้านไอชีตนี่ เพื่อนๆจ้ะดู น้ำเย็นเจี๊ยบ เย็นมากจ้ะ อันนี้เป็นเขื่อนตรงหมู่บ้านไอชิดจ้ะเพื่อนจ้ะเนาะ ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนน วิ่งไป บนเขื่อน ใหญ่นู่นจ้ะเนาะ อันนี้เขื่อนอ่างเก็บน้ำตรงไอชิดจ้ะเพื่อนจ้ะเนาะเนี่ย พาเพื่อนมาดูวิว เย็นเย็น เย็นเย็นอากาศเย็นนอนหิมะตกตอนนี้หยุดแล้วนะเพื่อนนะหิมะหยุดแล้ว แต่ว่าพยากรณ์อากาศแจ้งว่าเดี๋ยวจะตกคืนนี้อีกนะ เพื่อนๆจ๊ะมันจะตกอีกคืนนี้จ้ะ เนาะ เนาะ พาเพื่อนมาดูน้องเป็ดเล่นน้ำ เนี่ย โอ้มีความสุขแท้เนาะเนาะ เนี่ยเขาเล่นเป็น ครอบครัวเลยจ้ะเนี่ยเล่นกัน นะเล่นน้ำเป็นครอบครัวเลยมีความสุขจ้ะ เป็ดเล่นน้ำมีความสุขจ้ะ นะนี่ Saosurin วันนี้วันเสาร์จ้ะ Saosurin หยุดงานจ้ะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานจ้ะเพื่อนจ้ะวันนี้ Saosurin หยุดจ้ะ เนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม วิวแถวสะพานสีขาวนี่แหละจ้ะ เนาะเพื่อนๆนะ สวยงามจ้ะเพื่อนจ้ะนะ นี่ สวยสวยนะเพื่อนนะภูเขานู่นข้างบนนั้นก็จะเป็นเขื่อนใหญ่นะเพื่อนนะ แต่วันนี้ Saosurin คงไม่ได้ไปแต่จะไปตรงไอชิดเนี่ยอีกเนี่ยตรงเนี้ยอีกหน่อยนึงเนี่ย เว้ย เนี่ยนิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึงจ้ะ แต่ตรงอ่างเก็บน้ำใหญ่ไม่ได้ไปจ้ะ ดูสวยสวยเพื่อนจ้ะดู นะ เพื่อนจ๋าดู สะพาน <laughs> แต่ก็มีคนมาปั่นจักรยานอยู่นะ <laughs> นะ เพื่อนจ๋า สวยสวย กับนี่ เหมือนภาพวาดเลยตรงนี้เพื่อนเนาะ สวยงามมาก เสียงหมาเห่าจ้ะเขาเดินกับหมา หมากี่ตัววะนะเขาเดิน อ๋อม้าจ้ะไม่ใช่หมา มีหมาแล้วก็ม้า อ๋อมีรถคนพิการรถคนพิการ กับหมาเนาะ แล้วก็มีรถม้าเดินมาจ้ะเพื่อนจ้ะมีรถม้า เข้ามาทำไมเขามาเดินวันนี้ไม่เคยเห็นเขามาเดินอ๋อมีคนนั่งเปล่าวะ เพื่อนจ๋ามีคนนั่งเปล่า มีคนนั่งด้วยนะเพื่อนดู มีคนนั่งด้วยนะเพื่อนนะมีคนนั่งด้วยแหละ 4-5 คนน่ะ สงสัยเขาจะ เป็นนักท่องเที่ยว แล้วเขาจ้างอ่ะ เนี่ย มีรถม้านั่งด้วยเห็นไหมเพื่อนมีรถม้าด้วยนะ โอ้ สงสัยเขาเป็นนักท่องเที่ยวจ้ะเพื่อนจ้ะ ไหมรถม้าจ้ะ เดิน เล่นริมแม่น้ำจ้ะเพื่อนจ้ะ เห็นไหม สวยจ้ะ เนี่ยแม่น้ำสายน้ำซาเลอร์จ้ะเพื่อนจ้ะเนาะนู่นไหลไปจนถึงในเมืองไหลไปหลายเมืองเลยจ้ะไหลไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ยาวจ้ะเนาะ เนี่ย ทางนี้ก็จะไปเนี่ย ทางนี้ก็จะไปในเมืองเนาะก็ไปบ้าน Saosurin เนาะฝั่งนี้เนาะ สวยงามมากจ้ะเพื่อนจ้าดู Saosurin ก็ไม่เคยเห็นเขา นั่งรถมากันเพิ่งเห็นสงสัยเขาจองจ้ะ เพื่อนจ้าดู สวยงามมากจ้ะ Saosurin จอดรถไปตรงนั้นก็เดินลงมาเนาะ โอ้ย Saosurin เย็นมือแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะ เย็นมือแล้วสวยงามมากจ้ะเพื่อนจ้ะ